เอานี่ไปใส่ก่อน สบายดีทุกคนก็จะจากกระตื่นนอนทุกคน ตอนนี้ก็ฝนตกตกหนักเลย ตกหนักขนาด ไม่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อหลังจากเราเจ็บกระเพาะทุกคน มื้อนี้ก็เลยสิมาถ่ายคลิปเบิ่งบรรยากาศฝนตกเลยกะว่าเราสิเฮ็ดกินหยังหลังที่เราไปกระเพาะ ลิ้นน้ำฝน หนาววะฮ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 ะ โอ้ โหทุกคน ตากฝนลิ้นอยู่นะ อ่าบรรยากาศฝนตก ชุ่มชื้นขนาดทุกคนเย็นเย็น หลังจากที่ฝนบ่ได้ตกมาเป็นอาทิตย์ทุกคน แต่ว่า อันแต่ก่อนนะตกแต่ว่ามันตกบ่แห้งทำนี้นะ ตกพอแต่เหมือนถึงลินไล่ แต่มื้อนี้แบบฝนตกที่นี่ลินหนักขนาด ตอนนี้น้าสาวกำลังโคไก่ แล้วเขามาสิเฮ็ดข้าวเปกไก่
เออ
อันนี้ก็จอดอยู่นี่นะจังหมาไผ่บ่ฮู้ทุกคนหมาเฮานอนอยู่ หมาเฮานอนอยู่พี่ แต่ตัวนี้บ่ฮู้จังหมาไผ่ คือมันเป็นตะกินเนาะ ก็คือมันเป็นตะกินเนาะอ๋อหนังยืดมาก ก็คือฝนเช้าจังน้อยแล้วเราสิไปหาอาบน้ำแล้วก็มาหา เพราะว่าตอนเช้านี่เรากินแล้วเรากินกับต้มไข่ กินข้าวหุงหรือว่าข้าวสวยแล้วก็ต้มไข่ทุกคน เลยก็สิมาเล่าตอนที่แบบ เขาเป็นกระเพาะอะนะทุกคน ค่ะค่ะกันเห็นขึ้นขึ้น บรรยากาศฝนเช้าตกทุกคน น้ำลายทาดทาด เฮ้ย <laughs> อย่าลินคือป๊อกกี้เด้ ป๊าดหน่อไม้กันทุกคน แต่ปะลุปะลุ เป็นแต่สะออนขนาด อ๋อ มือตำเหลมนี่แหล้วทุกคน ซอยตัวน้อยๆตัวน้อยๆกระดูกมันทิ่มไปเลย เอ้ยกระดูกก็ต้มแต่ว่าเราสิให้หลานเรากินกระดูก ตายปานนี้ เบิ่งทุกคน มือเขอนะอู้เส้นเลือดแตะเลย
สิเด้อ บ่ได้เตะป่านเลยบ่
แตะอะไรนี่นี่นะจนเคอหมด
สิเล
โคไก่เมื่อกี้เราไปตำเอาสับ
สิเล
ทำนำแล้วเลยทุกคนเลยซอยไก่แล้วก็ต้ม
ปอ
หลังจากบ่ได้ทาหน้าหลายมื้อ
สิทุก
เป็นคนป่วยทุกคน
เยอะว่า
เป็นกระเพาะ ตอนทำอีนะเปิ้นเปิ้นกินเผ็ดมื้อนั้นนะ กินเผ็ดแล้วกินน้อย กินเผ็ดแล้วกินข้าวน้อย แล้วไปกินเผ็ด แล้วกลางคืนแล้วรู้สึกแสบๆท้อง
ฟ้าทุ่งโอ้บ่มันอย่าอ้อ
แสบท้องแหละ บ่รู้ว่าตัวเองเป็นกระเพาะ คิดว่าแสบท้อง แต่ว่าเคยแสบอยู่นะ แสบท้องน้อยเดียวก็ดี แล้วตื่นมื้ออื่นเช้ามายังบ่ดี
เธอ
มันยังหุ่มๆอยู่ทุกคน
มาสู้ เอาบ่
ปล่อยมัน
มันยังเจ็บอยู่ในหม้องแบบไส้บืออะนะ
ดัมโบ้เลย เออ
แล้วไปกินหมี่
นี่เอาทางนี้เด้อใกล้ใกล้ใกล้มาวิ่งใกล้
แต่มื้อนั้นบ่ได้กินเผ็ด กินหมี่
โบบดออกนะ นี่
กินมาม่า
โอ้เด้อ
บ่รู้ว่าตัวเองเป็นกระเพาะ ก็เลยบ่ได้คลำ
ปี
แล้วมื้อที่สองต่อมาแล้วมันเริ่มเจ็บแรง เจ็บจนแบบเกือบทนบ่ได้แล้วล่ะ
มันเยอะแล้วมันบ่ตก
ก็เลยไปหาหมออยู่คลินิก แล้วหมอว่าเป็นกระเพาะ
มาพิน
ก็มากินยา
มีลมสิบ่
กินยาแล้ว โอ๊ย โคตรทรมานเลย
เอา
ทั้งแน่นเอิกคิดว่าตัวเองสิตาย
มัน บอกสิเอาอู้อันนี้ เจออีแต่ซื่อ
บัดแล้วก็เลยเซากินยา เพราะว่าอาการเจ็บมันดีขึ้นแล้วแต่ว่ามันยังแน่นเอิกอยู่
เพื่อเฮ็ดโสนท่านนะบ่อย บอย เพื่อเฮ็ดโสนท่านนะ
ก็เลยตอนนี้ก็เลยเซากินยาได้
โสน
จ้ะ
สองมื้อนี้
มาเบิ่งไหม
อาการดีขึ้น
สี่เสานั่น
แน่นเอิก แต่ว่ามันยังรู้สึกแสบๆท้องอยู่
โสนเถอะ
จ้ะ กูก็บู
จักจักแล้วมึงบ่ได้ไปคูดบ่จ้ะ
กันแดดก่อนทุกคน บ่ได้ทามาประมาณหก หกมื้อ มื้อนี้มื้อที่หก
อี
บ่ได้ทามาห้ามื้อ มื้อนี้มื้อที่หก เลยทาหน้า
เว้านั่นก็เว้าซื่อ
โอ้ยอีแต่
โอ้ยอีตาโบ
แบบ มันเจ็บแล้วมันบ่มีอารมณ์เลย บ่มีอารมณ์แบบดูแลตัวเองเลย มื้อนี้ก็เลยสิมาทา
เอาอีเลย
น่ะ
ทาหน้า
น่ะเอาอีกเลย
แต่ว่าตอนนี้ที่แบบ กินหยังก็บ่ได้เลยทุกคน กินได้แต่ ข้าวต้ม ไข่ต้ม ข้าวหุง ข้าวสวยแหละ กินข้าวเหนียวก็บ่ได้ รู้สึกแน่นๆท้อง แต่ตอนนี้สิ่งที่เยอะที่สุดก็คือหน่อไม้อยากกินหน่อไม้อยากกินแกงหน่อไม้อยากกินซุปหน่อไม้อยากกินอยากกินหน่อไม้แห้งทุกคนอยากกินต้มหน่อไม้จ้ำแจ่วอยากกินอิหยังแบบเนี้ย คิดอยากกินแต่หน่อไม้ แต่ว่าหมอก็ให้คลำกินเห็ดก็กินบ่ได้ หมอให้งดกิน ของมัน กินบ่ได้น้ำมันพืชก็กินบ่ได้ หมูก็กินบ่ได้ แต่ก็อดไป หมอบอกว่าดีก่อนค่อยกิน แต่ก็คือสิหลายเดือน แล้วตอนนี้ต้มไก่ท่าอยู่ทุกคน เราสิไปเอาข้าวใส่ ตอนเจ็บนะโคตรทรมานเลยทุกคนนอนบ่ได้ เป็นไมเกรนบ่พอ มาเป็นกระเพาะอีก แต่งหน้าก็บ่ได้ต่างจากหน้าเก่าเนาะ แต่มันสว่างขึ้นกว่าเก่าหน่อยหนึ่งใส่เอฟเฟกต์หน้า แต่มันสิกุยขึ้นมาเองทุกคน ถ้าใส่หลายมันสิแบบบ่เป็นตากินนะ ไปล้างผักก่อน เออ ต้มแล้ว
ต้มแล้ว
เออ ไว้หั่นแหละเรากินข้าวก่อน
โอ้ย ผักต่อที่
เอานี่ไปใส่ก่อน
โน้มันตึ้งเยอะ แล้วก็มันแกงมันค่อยค่อยถูก มันคนนี้ก็ได้
นี่สิเป็นผักบุ้งธรรมชาติ
โอ้ โอ้ย
อ้อเจ็บมือ อ้อ ทุกคนเข้าใจฟิลแบบเวลาที่มือหนาวบ่ทุกคน มือหนาวแล้วแบบ มันถือนั่นถือนี่นะ
โอ้คือ โอ้โอ้ my god ไอเปิ้ล
แล้วผู้ดับ
ปาดเห็นไอเปิ้ลเรียบร้อย
เออเพลงขึ้นมาโบกหวานไม่ได้มาโบก
ลูกมัน
แต่ทูมีมี
เอาไข่ลง ทั้งไก่ทั้งไข่แบบนี้ทุกคน เฮ้ย มันบ่ถือหม้อเด้ <laughs> จบแล้วแล้วแหละ
มันห้องเพราะมันเยอะเข้าเอามันเบิ่ง
เยอะแต่ใกล้
ได้เลยไปซื้อมาซื้อกิน
เออเออ อย่า
ใส่น้ำตาลหน่อยนึง
หน่อยหนึ่ง
อ้อ
ซอยแน่ โอ้ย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 
นี่แม่ เสื้อตัวลืมยังวะ ลืมเกลือ
เด้น่ะ
เกลือหลายได้เกลือเค็มบ่มีน้ำปลาก็เอาเกลือห้าเอาบอก
เสื้อ เสื้อ นี่น้ำปลาเสื้อเกลือหน่อยนึง
ลูกเอาเกลือเนี่ยน้อย เวลาเลยให้กินบ่นี่เป็นให้กินบ้า แน่ไปดูก้นละมาเลย
กระดูกมันนี่ไอเสิร์ชกับไอ้บอยจอง แล้วจะเอาอีก
น่เห็นจะตายนิดหนึ่งเนี่ย
ผักตาโบ
มึงเห็นล้อทุกทุกตรงฮะ ล้อทุกทุกตรงจะเห็นไหม
จะเอาอีก แต่เราจะกินไข่ให้เขากินไก่
ตักเก่งมันงอกนะ ใช่ก็ห้าวมันเชิด ที่โหโหได้เลยผู้ตักแต่งเลยน่าชั้นชีวิตเนี่ย ไอ้โหดด้วยเรา เอาสองคน
อืม อร่อยมาก แซ่บบ่แซ่บบ่ ฮะ ป๊าดกินแบบแซ่บขนาด ตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วทุกคน
อืม โอ้
ฟังเบิ่งอาการของท้องว่าสิเป็นอะไร ก็รู้สึกดีขึ้นหลาย แล้วมื้อหน้าเปิ้นสิหาเฮ็ดพวกเส้นกิน บ่ได้กินเส้น แต่โดนแล้ว ปกติเปิ้นสิมากินตำข้าวปุ้นตำมะฮุ่งตำหยัง พวกตำแบบนี้หั้นนะ แต่ว่าวันนี้ก็คือสิงดงดงดหลายๆเดือนเติบ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคน บ๊ายบาย